สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิว สถานที่ที่บ้านผมที่ อำเภอแม่แจ่มนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนั้น ก็คือทางหลังบ้านทาง ข้างๆบ้านมีแต่ต้นไม้สูงๆตอนนั้นเลยนะครับ เพราะเหตุใด ผมถึง ปลูกต้นไม้เยอะนะครับ เหตุผลก็คือว่า หน้าแล้งครับ หน้าแล้งลมจะแรงมาก นะครับ ขนาดหลังคาผมนี่ ยังต้องยิงน็อตเป็นเกลียวเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อน เราไม่รู้นะเรามาอยู่ใหม่ๆยกไปทั้งแผงเลยเนี่ยปั๊มเนี่ยยกไปทั้งแผงเลย ต้องทำให้แน่นหนานะครับเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งการที่เราปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีร่มเงา ร่มรื่นนะครับ ต้นตะขับต้นนี้นะตอนเช้านะครับ จะมีนกแก้วมากินลูกตะขบเป็นประจำนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่นะครับมี มะม่วงเขียวเสวยมะม่วงดอกไม้ มีชะอมมีขนุน มีมะขามเทศมีกาแฟ มีมะขามยักษ์มีขนุนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ปลูกก็มีจะเป็นผลไม้ซะส่วนใหญ่นะครับผม เวลาเรานอนกลางคืนนะโอ้โห ที่เนี่ยต้องนอนห่มผ้าเลยนะครับกลางคืนนะ ไม่ใช่ธรรมดา อากาศดี ตอนเช้าก็อากาศก็จะเย็น ตอนกลางคืนจะร้อนแป๊บเดียวนะครับกลางคืนนี้ก็ จะเปิดพัดลมแค่ ช่วง3 ทุ่มแค่นั้นเอง พอ4 ทุ่มไปก็ปิดพัดลมแล้วก็นอน ห่มผ้าสบายๆนะครับผม นะครับวันนี้พอดีภรรยามา จากเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ภรรยาก็ไปเก็บหลังบ้านเก็บห้องครัว นะครับผมก็มีหน้าที่ ทอดกล้วยทอดมันทำไข่ทรงเครื่องขายอยู่หน้าร้านนะครับ พี่น้อง ได้ผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะมาหามาเที่ยวเล่นกันบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าอากาศที่นี่สบายเย็นสบายมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะ ให้ดูรอบๆบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มค่ำละ บ้านผมอยู่ติดถนนนะครับนี่อันนี้ทางนี้ทางไปขุนยวมนะครับผม นี่ข้างบนนี่เป็นพระธาตุไดกู ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับหลังบ้านผมจะเป็น น้ำไหลผ่านนะครับผม จะร่มเย็นนิดหนึ่ง นะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับผมช่วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยววันข้างหน้านะครับผม เจอสถานที่สวยๆเดี๋ยวผมจะลงเฟซให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ